มาถึงท่านที่เกิดวันอังคารนะครับคนวันอังคารครับนี่ครับงานมีอุปสรรคบ้างมีความเครียดบ้างไม่สบายใจบ้างต้องวิริยะอุตสาหะต้องใช้ความเพียรและความพยายามต้องใช้ความตั้งใจอดทนก็จะผ่านพ้นเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นตรงนี้ไปได้นะครับก็จะผ่านพ้นเรื่องราวที่ไม่ดีตรงนี้ไปได้นั่นเองครับการค้าการขายอาจจะติดขัดบ้างนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยคนวันอังคารเอาตัวรอดได้เสมออยู่แล้วนะจ๊ะเรื่องการเงินครับรายจ่ายมากขึ้นมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายนั่นนู่นนี่นะครับรายจ่ายนี่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแต่ว่าคนวันอังคารเนี่ยจะมีเงินเข้ามาด้วยนะครับจะหมดเงินไปกับคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยครับเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างครับคู่รักคนที่มีคู่รักอยู่แล้วเขาบอกว่าความรักคู่รักจะอุปถัมภ์เรา ข่าวดีไหมข่าวดีส่วนคนโสดนะครับจะมีเกณฑ์คนที่มีตังค์มีเขาเรียกว่ามีทรัพย์เข้ามาอุปถัมภ์เราด้วยนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของคนที่เกิดวันอังคารนะครับสุขภาพนะครับใครที่เจ็บป่วยจะดีวันดีคืนสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันอังคารอยู่ในทิศทางที่ดีครับและเรื่องโชคลาภ มีโชคจากบ้านเลขที่นะครับอาทิตย์ก็มีจันทร์ก็มีอังคารก็ยังมีอีกนะฮะสามวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มาแรงมากวันอังคารมีโชคจากบ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่ที่มีเลขทะเบียนที่มีบ้านเลขที่ 7820 78205 คือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้คนวันอังคารดวงดีโชคดีมีความสุขนะครับมาถึงคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับเรื่องงานครับต้องเหนื่อยหน่อยคุยเยอะหน่อยใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายต้องรู้จักเจรจาต่อรองปากเป็นเอกเลขเป็นโทต้องใช้วิธีการสื่อสารใช้เทคนิคใช้กลยุทธ์มากขึ้นถึงจะประสบผลในความสำเร็จนะครับต้องคุยต้องกล้านะครับจะผ่านพ้นเรื่องราวไม่ดีไปได้นะครับงานถามว่าสำเร็จไหมต้องใช้วิธีการอย่างที่บอกเลยนะครับถ้าเอื่อยเฉยไม่พูดไม่คุยเนี่ยปัญหาก็จะเยอะนะครับเรื่องการเงินดีขึ้นครับได้ปุตตะการเงินแสดงว่าจะมีเรื่องราวใหม่ๆที่เป็นช่องทางการเงินเข้ามาจะมีเงินก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่ก้อนโตไหลเข้ามาครับแสดงว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยมีช่องทางการเงินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีรายได้ที่ไม่ได้มาจากงานหลักงานเดียวนะท่านผู้ชมนะคุณกำลังจะมีเงินไหลมาเทมาครับความรักดีดีมีความสุขมีความสุขสมหวังคนโสดจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์คนมีคู่ความรักจะหวานชื่นรื่นรมขึ้นครับเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างความเครียดความวิตกกังวลสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันพุธนะครับเรื่องของโชคลาภในชั่วโมงยามนี้ต้องบอกว่าคนวันพุธต้องเบรกต้องเบาใจเย็นๆนะครับคนพุธกลางวันในเรื่องของการเสี่ยงโชคนั้นนะไม่ได้มีเยอะนะครับเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธนะครับ1 3 7 9 0 13790 ครับและนี่คือดวงรายสัปดาห์ของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนั่นเองครับ